โอ้ย
อะไรเร็วรีบกินรีบกิน
ลูกเอ้ย
เออ มันก็กินหมดแล้วนี่ เออน่ะเดเอากินน้ำบัดนี้หืมเอามา
ของพ่อดี
สุดยอดเอากลืนกลืนน้ำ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 
อืม
ป้าปาน้องพีไม่กลืนน้ำจัดการเลย
ๆจัดการเลยเนี่ย
โอเค จัดการเลย แม่แม่กอดไว้ละแม่กอดไว้ละเตรียมตัวนะ โอเคโอเค
ไม่
โอเค
เกินไม่เกินโกนหนวดโกนหนวด
ได้ยินไหม
โกนหนวดโกนหนวด
กลืนแล้วค่ะบอกมาสิเลย
ไอ้โกนหนวดเลย
เย้ ไม่ควรหนวด
เดี๋ยวโกนจับโกนหนวดเลย
ควรหนวดควรหนวด
เหรอใครโกนหนวด
อ้าวอ้าวควรหนวด
โอเคจัดการให้อาปาน้องพี่จะโกนหนวด เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
เสร็จแน่ๆ
อ้าวเราไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมไม่เจ็ด
เอาอีก
เอาโกนหนวดอีกเยอะ
จะใส่น้ำมันตรงนี้.